พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณแอนนา เทมเชนโก เคียฟ ยูเครน ในหัวข้อเรื่อง มีกำลังใจในทุกย่างก้าว และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบสี่ จงรอคอยพระเจ้า จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระเจ้า คุณแอนนา เทมเชนโกเป็นพยานว่า
บ้านของดิฉันอยู่ที่ยูเครน แต่ตอนนี้ดิฉันได้อาศัยอยู่ในเอสโตเนีย ดิฉันและเพื่อนยังจำความสยดสยองที่เราประสบในช่วงสัปดาห์แรกของสงครามได้ เราซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินของอาคารสูงเป็นเวลาสิบวัน ระหว่างการโจมตีทางอากาศ จากนั้นเราตัดสินใจเดินทางไกลออกนอกประเทศ เราเดินทางผ่านโรมาเนีย ฮังการี และประเทศอื่นๆ เพื่อไปยังเอสโตเนีย ทุกๆที่ที่เราเดินทางผ่านไป เราได้พบกับผู้คนที่ช่วยเหลือเรานับไม่ถ้วน ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า เราเดินทางออกจากอันตราย และได้รับการหนุนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในทุกย่างก้าว เมื่ออยู่ในเอสโตเนีย ดิฉันร่วมกับเพื่อนๆ เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัคร คอยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่หนีออกจากยูเครน ดิฉันพบว่าวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับความกังวล และความทรงจำที่เลวร้าย คือการช่วยเหลือผู้อื่น พระเจ้าทรงดีต่อเรา และในทางกลับกัน เราควรที่จะทำดีต่อประชากรของพระเจ้าด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ บางครั้งพระเจ้าใช้คนแปลกหน้า เพื่อส่งความช่วยเหลือที่ข้าพเจ้าต้องการมาให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้คนในดินแดนที่มีสงคราม ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย และเดินไปด้วยเสมอ ขอบพระคุณสำหรับเพื่อนทุกคนที่พระองค์ทรงส่งเข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ